สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุของรูปเรขาคณิต3มิตินะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปหยิบหนังสือสสวทนะคะ เล่มใหญ่ของเรานะคะ มาเตรียมพร้อมในการเรียนรู้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 141 นะคะ นักเรียนมาดูโจทย์ปัญหากันบ้างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 อ่างน้ำรูปเรขาคณิต3มิติ วัดขนาดภายในได้ดังรูป ถ้ามีน้ำอยู่ในอ่าง 126,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ต้องเติมน้ำอีกเท่าใดจึงจะเต็มอ่างนะคะ โจทย์เขาต้องการให้นักเรียนหาอะไรคะ เรามาดูนะคะว่าขั้นตอนของเรามีอะไรบ้าง เรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามกันบ้างนะคะ ว่าข้อนี้โจทย์ถามอะไรนักเรียนมานะคะ ไหนลองคิดให้คุณครูดูหน่อย ใครตอบได้บ้างเอ่ย ใช่ค่ะ โจทย์เขาต้องการหาปริมาณน้ำที่ต้องเติมเพื่อให้น้ำเต็มอ่างนะคะนักเรียน แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ โจทย์บอกอะไรมาให้บ้าง ใช่ค่ะ อ่างน้ำมีลักษณะและขนาดดังรูปที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ และมีน้ำอยู่ 126,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนักเรียนนำสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ และสิ่งที่โจทย์บอกมาหาแนวคิดว่านักเรียนสามารถหาปริมาณน้ำนะคะ ที่จะต้องเติมได้ อย่างไรนะคะ มาดูกัน ใครคิดได้คะนักเรียน ใช่ค่ะ คือหาได้จากนำความจุนะคะ ของอ่างลบด้วยปริมาณน้ำที่มีอยู่แล้วนะคะ นักเรียนจะได้คำตอบออกมานะคะ มาดูขั้นตอนการหาคำตอบนะคะ นักเรียน เราสามารถแบ่งรูปออกเป็นกี่ส่วนได้คะนักเรียนข้อนี้ ใช่ค่ะ ดูรูปตามได้เลยนะคะ คุณครูลากเส้นปะๆเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ เราสามารถแบ่งอ่างน้ำออกเป็น3ส่วนได้นะคะ ให้แต่ละส่วนเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ จากนั้นให้นักเรียนหาความจุของอ่างน้ำนะคะ แต่ละส่วนแล้วนำ อะไรคะ นำความจุนะคะมารวมกัน ตอนนี้นักเรียนมาหาส่วนที่1ก่อนว่าส่วนที่1มีความจุเท่าไหร่นะคะ ใช้สูตรอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ สูตรหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง สูตรว่าไงเอ่ย ใช่ค่ะ ความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าไงคะ อ่านสูตรสั้นๆว่ากว้างคูณยาวคูณสูงก็ได้นะคะ ส่วนที่ 1 มีความจุนะคะกว้างเท่าไหร่ เท่าไหร่คะนักเรียน ใช่ค่ะ 30 ยาว 50 สูง 50 นะคะ จากนั้นนำไปทำอะไรกันคะนักเรียน คูณกัน 30 คูณ 50 คูณ 50 เท่ากับ 75,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือความจุของส่วนที่ 1 นะคะ ต่อไปส่วนที่ 2 ให้นักเรียนลองคิดเองบ้างนะคะ มีความจุเท่าไหร่เอ่ย ใช่ค่ะ 36,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ส่วนที่ 3 ล่ะคะนักเรียน ลองคิดให้คุณครูหน่อยว่ามีความจุเท่าไหร่ ใช่ค่ะ 30 คูณ 50 คูณ 50 นะคะ มีความจุเท่ากับ 75,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าอ่างใบนี้มีความจุเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่ค่ะ ให้นักเรียนนำทั้ง 3 ส่วนนะคะ มาบวกกันเลยนะคะ คือ 75,000 บวก 36,000 บวก 75,000 นะคะ นักเรียนจะได้เท่าไหร่คะลูก ความจุเท่าไหร่ ใช่ค่ะ 186,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ โจทย์เขาต้องการอะไรคะลูก ใช่ต้องการอ่างใบนี้มีความจุเท่าไหร่ไหม ใช่คำถามไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ โจทย์ต้องการถามว่าเราต้องเติมน้ำอีกเท่าใดนะคะ ถึงจะเต็มอ่างนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องคิดต่อนะคะ คิดยังไงเอ่ย ยังไม่จบคิดยังไงคะนักเรียน ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าในอ่างของเราเนี่ยมีน้ำอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว คือเท่าไหร่คะลูก ใช่ค่ะ 126,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอยากรู้ว่าเติมน้ำอีกเท่าใดนะคะ ให้นักเรียนเอาความจุของอ่างใบนี้นะคะนำมาตั้งแล้วลบด้วยน้ำที่มีอยู่นะคะ จะได้รู้ว่าเติมน้ำไปอีกเท่าใด ก็คือ 186,000 นะคะ ลบด้วย 126,000 นะคะ คำตอบจะเท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่ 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 ใช่ค่ะ จะต้องเติมน้ำอีก 60,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบ 60,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะแนวคิดของข้อนี้นะคะ จากนักเรียนได้ดูรูปของข้อนี้แล้วเป็นยังไงเอ่ย ใช่ค่ะ จะให้ง่ายขึ้นนะคะ นักเรียนดูรูปแล้วแบ่งแผ่นปูทางเดินนะคะ ออกเป็น2ส่วน ให้แต่ละส่วนนะคะ เป็นรูปอะไรลูก เป็นรูปอะไร ใช่ค่ะ แต่ละส่วนจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 นะคะ จะมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ตามรูปที่โจทย์กำหนดนะคะ นักเรียน แสดงว่าแผ่นปูทางเดินของแต่ละแผ่นมีปริมาตรเป็น 2 เท่าของปริมาตรส่วนที่ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนหาปริมาตรส่วนที่ 1 แล้ว ให้นักเรียนนำไปคูณ 2 จะได้ 2 ส่วนนะคะ ถ้านักเรียนต้องการ 5 ส่วนล่ะ ทำยังไงเอ่ย ใช่ค่ะ ก็คูณด้วย 5 นะคะ แต่ข้อนี้นะคะ เราอยากได้ แค่กี่ส่วนลูก 2 ส่วนนะคะ ขั้นตอนการคิดของเรานะคะ ขั้นตอนที่ 1 นักเรียนต้องหาอะไรก่อนลูก ใช่ค่ะ นักเรียนต้องหาปริมาตรนะคะ ของแผ่นปูทางเดินส่วนที่ 1 ก่อนนะคะ นักเรียน โดยใช้สูตรปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากของเรานั่นเองนะคะ กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นเมื่อกี้โจทย์กำหนดให้มากว้างเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่ค่ะ 30 เซนติเมตร ยาว 30 เซนติเมตรนะคะ และหนา 5 เซนติเมตรนะคะ นักเรียนก็นำ 30 คูณ 30 คูณ 5 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยลูก ใช่ค่ะ 4,500 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนได้ปริมาตรของส่วนที่ 1 แล้วนะคะ นักเรียนต้องนำไปทำอะไรต่อนักเรียน ทำอะไรคะ ใช่ค่ะ นำ2มาคูณด้วยปริมาตรของส่วนที่ 1 นะคะ คือ 2 คูณด้วย 4,500 นะคะ นักเรียนจะได้ อะไร ได้ปริมาตรของแผ่นปูทางเดิน 1 แผ่นนะคะ คูณแล้วอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ เท่ากับ 9,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแผ่นปูทางเดิน 1 แผ่นมีปริมาตร เท่ากับ 9,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะนักเรียน โจทย์ต้องการแค่นี้ไหมเอ่ย โจทย์ถาม 1 แผ่นไหมลูก ใช่ค่ะ โจทย์ต้องการ 200 แผ่นนะคะ ไม่ใช่ต้องการแค่ 1 แผ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอา 200 ไปทำอะไรคะลูก ใช่ค่ะ 200 ไปคูณด้วย 9,000 นะคะ จะได้คำตอบคือ 1,800,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือปริมาตรของแผ่นปูทางเดินจำนวน 200 แผ่นนะคะ ดังนั้นลุงจะต้องใช้แผ่นปูนผสมเสร็จ 1,800,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูตัวอย่างที่ 3 กันบ้างนะคะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ โจทย์บอกว่า ครั้งแรกบอยเทคอนกรีตส่วนหนึ่งลงในแบบหล่อที่มีลักษณะและขนาดดังรูป แล้วยังไม่เต็ม จึงเทคอนกรีตเพิ่มอีก 135,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร คอนกรีตเต็มแบบหล่อพอดี ครั้งแรกบอยเทคอนกรีตลงในแบบหล่อเท่าใดนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ ดูที่รูปนะคะ และให้นักเรียนลองสังเกตดูว่าเราจะมีแนวคิดในการหาคำตอบข้อนี้อย่างไรนะคะ นักเรียนคิดกันได้หรือยังคะแนวคิดของข้อนี้ มาดูแนวคิดของนักเรียนกับของครูนะคะว่าเหมือนกันหรือเปล่านะคะนักเรียน ข้อนี้นะคะคุณครูจะแบ่งนะคะแบบหล่อออกเป็น2ส่วนนะคะแต่ละส่วนนะคะจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะนักเรียน จากนั้นให้นักเรียนนำส่วนที่1กับส่วนที่2นะคะไปหาความจุ แล้วนำความจุนะคะของแต่ละส่วนนะคะมาทำอะไรกันเอ่ยนักเรียน ใช่ค่ะนำมารวมกันนะคะจากนั้นหาปริมาตรของคอนกรีตนะคะที่เทลงไปครั้งแรกนะคะ โดยการนำความจุนะคะของแบบหล่อทั้งหมดนะคะเมื่อกี้ที่เราคิดไว้นะคะลบด้วยปริมาตรของคอนกรีตที่เทเพิ่มนะคะนักเรียนจะได้คำตอบออกมานะคะข้อนี้ นักเรียนมาดูขั้นตอนของข้อนี้นะคะว่ามีขั้นตอนวิธีการคิดอย่างไรนะคะอย่างแรกนะคะนักเรียนต้องไปทำอะไรก่อนลูก ใช่ค่ะ ไปหานะคะว่าแบบหล่อส่วนที่1นะคะมีความจุเท่าใดนะคะนักเรียนโดยใช้สูตรเดิมของเราเลยคือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะเพราะแบบหล่อของเราเป็น ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะสูตรคือความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะ โจทย์ให้ส่วนที่1มาคือกว้าง60เซนติเมตรยาว90เซนติเมตรและสูง30เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนนำ60คูณ90คูณ30นะคะ ส่วนที่1จะมีความจุเท่ากับ 162,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะนักเรียน ส่วนที่2ช่วยครูคิดหน่อยลูกว่าได้เท่าไหร่ ใช่ค่ะได้ยินมาแล้วนักเรียนหาได้คำตอบคือเท่าไหร่ลูก มีความจุ 81,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ จากนั้นให้นักเรียนนำแบบหล่อส่วนที่1และส่วนที่2มารวมกันนะคะ คือนำมาบวกกันนั่นเอง จะได้เท่าไหร่คะลูก ใช่ค่ะ เมื่อนำ 162,000 นะคะบวกกับ 81,000 นะคะ แบบหล่อจะมีความจุทั้งหมดนะคือ 243,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ จบยังเอ่ยนักเรียนข้อนี้ต้องการแค่นี้ไหม ใช่ค่ะยังไม่จบนะคะเพราะโจทย์ต้องการถามว่าบอยเนี่ยเทคอนกรีตครั้งแรกเท่าใดนะคะ หาต่อเลยวิธีการคิดต่อ ให้ได้คำตอบก็คือให้นักเรียนนำ ความจุนะคะของแบบหล่อทั้งหมดนะคะคือ 143,000 นะคะ ลบด้วยอะไรเอ่ย ลบด้วย คอนกรีตนะคะ ที่เทเพิ่มไปนะคะ คือ 135,000 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบอยนะคะ เทคอนกรีตครั้งแรกได้เท่าไหร่เอ่ย ใช่ค่ะ 243,000 นะคะ ลบ 135,000 นะคะ เท่ากับ 180,000 ขอโทษนะคะ 108,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ นักเรียนลอง ไปเขียนในเศษกระดาษดูนะคะ แล้วคิดเลขดูว่าคำตอบตรงกับคุณครูไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ บอยเทคอนกรีตนะคะ ครั้งแรก 108,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ นักเรียน นักเรียนมาดูตัวอย่างที่ 4 กันบ้างนะคะ ตัวอย่างที่ 4 นะคะ โจทย์บอกว่าแผ่นปูทางเดินแผ่นหนึ่งมีลักษณะและมีขนาดดังรูปนะคะ นักเรียนดูรูปภาพประกอบได้เลยนะคะ มีปริมาตร 1,200 ลูกบาศก์เซนติเมตร และเททรายลงในช่องว่างให้เต็มพอดีนะคะ ต้องใช้ทราย 300 ลูกบาศก์เซนติเมตร แผ่นปูทางเดินนี้หนาเท่าใดนะคะ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เขาถามความหนานั่นเอง นักเรียนลองหาแนววิธีการคิดของข้อนี้ดูนะคะว่านักเรียนจะมีแนวคิดอย่างไรนะคะ นักเรียนมาดูแนวคิดของข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้นะคะให้นักเรียนนำปริมาตรของทรายนะคะ รวมกับปริมาตรของแผ่นปูทางเดินนะคะ จะได้ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กว้าง 15 เซนติเมตร ยาว 20 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นให้นักเรียนหาความหนาของแผ่นปูทางเดินนะคะ โดยนำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ หารด้วยพื้นที่ฐาน นักเรียนรู้ไหมว่าพื้นที่ฐานคืออะไรเอ่ย นักเรียนก็ดูฐานที่อยู่ด้านล่างนะคะ ข้อนี้พื้นที่ฐานเราเป็นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานของเรานะคะ ก็จะมาจากกว้างคูณยาวนั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนก็จะได้คำตอบเป็นความหนาออกมานะคะ เมื่อนักเรียนหาร7แล้ว เมื่อนักเรียนได้แนวคิดแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาดูขั้นตอนการทำนะคะ อย่างแรกนะคะ โจทย์เขากำหนดอะไรมาให้เราคะนักเรียน ใช่ค่ะ ที่นักเรียนทราบค่าแล้วคือ แผ่นปูทางเดินนะคะ มีปริมาตร 1,200 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่โจทย์กำหนดมาคือทรายนะคะ มีปริมาตร 300 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนเททรายลงไปในช่องว่างของแผ่นปูทางเดินนะคะ ให้เต็ม นักเรียนจะได้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ที่มีปริมาตรเท่าไหร่คะเด็กๆ เท่าไหร่เอ่ย ใช่ค่ะ ก็คือเอาปริมาตรของแผ่นปูทางเดินนะคะ บวกด้วยปริมาตรของทรายนั่นเอง จะได้ 1,200 บวกกับ 300 นะคะ เท่ากับ 1,500 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ซึ่งทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ กว้างเท่าไหร่คะลูก ใช่ค่ะ 15 เซนติเมตร ยาว 20 เซนติเมตรนะคะ แสดงว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ มีพื้นที่ฐานเท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้ว ใช่ค่ะ พื้นที่ฐานของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ให้นักเรียนใช้ความกว้างคูณความยาวได้เลย คือ 15 คูณ 20 นะคะ เท่ากับ 300 ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะ เห็นไหมคุณครูใช้หน่วยคำว่าตารางนะคะ ตารางเป็นหน่วยที่ใช้กับพื้นที่ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเป็นปริมาตรหรือความจุนักเรียนจะใช้หน่วยว่าอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ ลูกบาศก์ถูกต้องไหมคะ ต่อไปนะคะนักเรียน เนื่องจากความสูงนะคะ เท่ากับปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหารด้วยพื้นที่ฐานนะคะ นักเรียนแทนค่าลงไปได้เลย ดังนั้นนะคะ แผ่นปูทางเดินหนาเท่าไหร่ลูก ใช่ค่ะ 1,500 นะคะ แทนค่าลงไป 1,500 คืออะไร คือปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ หารด้วยพื้นที่ฐานที่คิดไว้เมื่อกี้นะคะ คือ 300 นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 5 เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นนะคะ แผ่นปูทางเดินจะมีความหนาเท่าไหร่ลูก ใช่ค่ะ 5 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ คือคำตอบของข้อนี้นะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าข้อนี้เราใช้ความหนานะคะ แทนความสูงหรือความสูงก็คือความหนานั่นเองนะคะ นักเรียนคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีการบ้านนะคะ ให้นักเรียน 3 ข้อนะคะ อยู่ในหน้าที่ 145 นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า 145 เลยค่ะ นักเรียนมาดูการบ้านนะคะ หน้า 145 ข้อที่ 1 นะคะ โจทย์บอกว่าช่างต้องการทำแผ่นคอนกรีต 120 แผ่น ให้มีลักษณะดังรูปนะคะ โดยแต่ละแผ่นยาว 40 เซนติเมตร กว้าง 30 เซนติเมตร และหนา 8 เซนติเมตร จะต้องใช้คอนกรีตกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้ให้นักเรียนสังเกตรูปคอนกรีตนะคะว่า นักเรียนจะมีแนวคิดในการหาคำตอบของข้อนี้อย่างไรนะคะ นักเรียนสามารถแบ่งรูปตรงนี้นะคะ ที่นักเรียนสังเกตได้กี่ส่วนดีคะนักเรียน นักเรียนลองไปคิดเองนะคะ สมมุติว่าครูแบ่งได้3ส่วนนะคะ เมื่อคุณครูแบ่งได้3ส่วนเสร็จ คุณครูก็จะนำทั้ง3ส่วนนี้ไปหาปริมาตรนะคะ จากนั้นนำปริมาตรของทั้ง3ส่วนนี้มาทำอะไรกันคะนักเรียน ใช่ค่ะนำมาบวกกันนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนนำปริมาตรทั้ง3ส่วนมาบวกกัน นักเรียนจะได้แผ่นคอนกรีตกี่แผ่น ใช่ค่ะ 1แผ่น แต่โจทย์ต้องการ1แผ่นหรือเปล่า ดูดีๆ โจทย์ต้องการทั้งหมดกี่แผ่นคะ ฝากให้นักเรียนคิดเองนะคะ ข้อนี้ นักเรียนมาดูการบ้านข้อที่2ของเรานะคะ โจทย์บอกว่าบ่อเลี้ยงปลากว้าง 4 เมตร ยาว 8 เมตร ก้นบ่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ความลึกของบ่อแบ่งเป็น 2 ระดับนะคะ ระดับ 1 ลึก 1 เมตร 20 เซนติเมตรนะคะ อีกระดับ 1 ลึก 1 เมตร 80 เซนติเมตรนะคะ ถ้าระดับน้ำต่ำกว่าขอบบ่อ 1 เมตร บ่อเลี้ยงปลาจะมีน้ำอยู่กี่ลูกบาศก์เมตรนะคะ นักเรียนสังเกตรูปไหม ถ้าเป็นนักเรียนนะคะ นักเรียนจะมีแนวคิดอย่างไร นักเรียนลองคิดดูนะคะ แต่ถ้าให้คุณครูมองนะคะ คุณครูว่าข้อนี้คุณครูจะแบ่งรูปเป็น 2 ส่วน แบ่งซีกซ้ายนะคะ แล้วก็แบ่งด้านขวานะคะ จากนั้นคุณครูก็จะไปหาปริมาตรของส่วนที่1นะคะ ไม่ได้หาปริมาตรของ บ่อเลี้ยงปลานะคะ แต่คุณครูจะไปหาปริมาตรของน้ำในส่วนที่1สูตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเอง แต่ความสูงนะคะ คุณครูจะใช้ความสูงของระดับน้ำนะคะ ต่อไปขวามือเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนที่2 คุณครูก็จะไปหาปริมาตรมาเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าส่วนที่2น้ำเรา เป็นไงคะ เป็นไงเอ่ย เท่ากับส่วนที่1ไหมระดับน้ำ ไม่เท่านะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองคิด ปริมาตรของส่วนที่2ออกมาว่า ปริมาตรของน้ำส่วนที่2มี ปริมาตรเท่าใดนะคะ จากนั้นนักเรียนก็นำปริมาตรน้ำส่วนที่1กับส่วนที่2นะคะ มาบวกกันนะคะ นักเรียนก็จะได้คำตอบนะคะว่าบ่อเลี้ยงปลาจะมีน้ำอยู่กี่ลูกบาศก์เมตรนะคะ หรือใครมีวิธีคิดนะคะ ที่แตกต่างจากที่ครูแนะนำไปนะคะ นักเรียนลองหาคำตอบได้เลยนะคะ ข้อนี้ นักเรียนมาดูข้อที่3นะคะ ข้อที่3นี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนคิดเองนะคะ โดยที่คุณครูจะไม่บอกแนววิธีการคิดให้นะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านนะคะ หน้า 145 ในหนังสือเรียนนะคะ ลงสมุดนะคะ ทั้ง3ข้อเลยนะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์นะคะ แต่นักเรียนไม่ต้องวาดรูปภาพลงไปก็ได้นะคะ แสดงวิธี คิดอย่างละเอียดให้คุณครูด้วยนะคะ ฝากให้นักเรียนทำการบ้านด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็จบการสอนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ